เราโยกก็ตัวยืดขึ้น นั่นแหละครับ อาการนี้คืออาการ shank ใครใช้ช่วงล่าง ใครใช้หมุนตัวเยอะๆในการเล่นเหล็กสั้นนี่มีปัญหาทั้งนั้นเลยเหล็กสั้นนี่ตัว shank ง่ายเลยครับนะครับ shank มันคือการตีโดนคอไม้ครับ shank shank เอ้า shank ตลอดเวลา ของพี่ตั้งนะครับ ขึ้นเสร็จปั๊บหมุนก่อนเลย แล้วพอถ่ายน้ำหนักตัวมันก็จะยืดครับ นั่นแหละคือเหตุผลหลักๆของการ shank อ่ะมันเป็นลำดับขั้นตอนของการถ่ายน้ำหนัก และหมุนตัวที่ผิดไป โอเค วิธีการแก้จริงๆ เราต้องหาวิธีการทำยังไงได้ให้ไม้มันกลับเข้ามาโดนตรงกลาง จากในมุมด้านข้างนะ ถ้าพี่ตั้งเห็นตัวเองนะขึ้นเสร็จปั๊บแล้วสะโพกเนี่ยมันชอบดันตัวเองยืดไปด้านหน้า ถ้าเราหมุนก่อน แล้วพอเราถ่ายน้ำหนักตัวมันจะยืดขึ้นอย่างเงี้ยเราหมุนก่อนถ่ายน้ำหนัก คือที่ถูกต้องในวงสวิงเนี่ยมันต้องถ่ายน้ำหนักก่อน แล้วค่อยหมุน มันตัวจะอยู่ในที่ที่ถูกต้อง มันก็จะโยกมาเสร็จแล้วก็จะหาวิธีการหมุนมาใส่ลูกกอล์ฟได้ตามปกติเลยครับ shift shift แล้วหมุนตัวก็น่าจะอยู่จะวงตัวอยู่ที่เดิมอ่ะ จะวงได้ยืนง่ายยืนนิ่งนี่แหละครับ เราจะต้องขึ้นเสร็จปั๊บ โยกก่อนครับ โยกเสร็จแล้วก็ค่อยๆหมุนลงมา แล้วก็ตีเข้ามาตามปกติ อันนี้จะมีโอกาสไม่ shank แล้ว มันไม่ได้เป็น hip thrust ขึ้นมาแล้ว นี่แหละอาการแก้ shank เดี๋ยวลองโชว์คนอื่นกันหน่อยดีกว่าฮะ แน่นเลยอ่ะเนี่ยตัวเอียงๆฮะ ครบถ้วนนะฮะ หาย shank ท่าสวยแกนนิ่ง